ทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธภะคะวาเวรัญชายะวิหารตินาเลรุปุจิมนุมูเลมหตาปิกุสังเคนะสุติปัญจมัตเตหิปิคุสเตหิอัสโสสิโคเวรัญโชพระมโนสามโนคาลุโภโกตโมสักยปุตโตสักยกุลาปัปพชิโตเวรัญชายังวิหารตินาเลรุปุจิมันทมูเลมหตาปิกุสังเคนะสุติงปัญจมาเตหิปิคุสเตหิตาโคปนภวันตังโกตมังเอวังกัลยาโนเกติสัทโธอาภุคโตอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติโสอิมังโลกะสเทวกังสมารกะสพระมกะสัสสมณพระม สเทวมนุสสังสยังอภิญญาสัจจิกัตตวาปเวเตสิโตธัมมังเทเสติอาทิกัลยาณมัชเชกัลยาณปริโยสานกัลยาณสัทธังสัพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธพระมจริยังปกาเสติสาตุโคปนัตถารูปานังอรหตังตัสสนะโหติติ โชพระมโนเยนะภะคะวะเตนุปสังกมิอัปสังกมิตวาภะคะวตาสุทธิงสัมโมติสัมโมทนียกทังสารณียวิติสาเรตวะเอกมันตังนิสิติเอกมันตังนิสินโนโคเวรัญโชพระมโนปะคะวันตังเอตทโวจะสุตังเมตังโภโคตมนะสมโนโคตโมพระมเนชินเนวุเท มหัลละเกอัตถคเต นุปเตอภิวาเทติวาปัจจุเทติวาอาสเนนวานิมันเตติติตยิทังโภโคตมะตเทวนะหิปวะโกตโมพรหมเนชินเนวุเทมหัลละเกอัตกเต วโยอนุปัตเตอภิวาเทติวะ ปัจจุเทติวาอาสเนนวะนิมันเตติตยิทังโภโกตมนัสสะปันนเมวาตินาหังตังพระมนาปัสสามิสเทวะเกโลเกสมาระเกสะพระมเกสัสสมณพระมณิยาปชายสเทวมนุษสาย อภิวาเทยะวาปัจจุเทยังวะอาสเนนวานิมันเตยังยันหิพระมณตถาคโตอภิวาเทยะวาปัจจุเทยวะอาสเนนวานิมันเตยมาทาปิตัสวิเตยติ อาสรูปโปภวังโคตโมติอาติเควสะพระมณปริยายโยเยนะมังปริยาเยนะสัมมาปะ โนวัตเยอัสสรุรูโปสมโนโกตโมติเยเตพระมณรูปรสาสัทธรสากันตรสารสรสาโพธัพปรสาเตตถาคตัสสะปะหินะปัจ นุตุมูลาตาลาวัตถุกตาอนาภาวังคตาอายตุอนุปัฏฐธรรมะอายังโคพระมณปริยายโยเยนะมังปริยาเยนะสัมมาวัตมโนวเทยะอสรุรูโปสมโนโคตโมติโนจะโคยังตวังสันทายาวเทสิติภวังโคตโมติอาติเค เสพรหมณปริยายโยเยนะมังปริยาเยนะสัมมาวัตมาโนวะเทยานิโพคุสมโนโกตโมติเยเตพระมณรูปโภคะสัทธโภคะคันธโภคะรสโภคะโปฏฐัพพโภคะเตตถาคตัสสะพหินาปุจิตนันมูลตาลาวาตุกตาอนาภาวกตาอาติงอนุปาทธรรมาอายังโคพรหมณปริยายโยเยนะมังปริยาเยนะสัมมาวัตมาโนวเทยานิโพโคสมโนโคตโมติโนจะโคยังตวังสันตายาวเทสิติ ภวังโคตโมติอาติเคเวสะพรหมณปริยายโยเยนะมังปริยาเยนะสัมมาวัตมาโนวเทยะอกิริยวาโตสมโนโคตโมติหันหิพรหมณอกิริยวัฏามิกายตุจริตัสสวจีตุจริตัสสมโนตุจริตัสสะอเนกวิหิตานังปาปกานังอกุศลานังธัมมานังอกิริยังวัฏามิอายังโคพรหมนาปริยายโยเยนะมังปริยาเยนะสัมมาวัตมาโนวเทยาอคิริยวาโตสมโนโคตโมติโนจะโคยังตวังสันตายวาเทสิติตวาโทภวังโคตโมติอาติเคสะพรหมณปริยายโยเยนะมังปริยาเยนะสัมมาวัฏมาโนวะเทยะอุเชตวาโทสมโนโกตโมติหันหิพรหมณอุเชทังวัฏามิราคัสสะโทสัสสะโมหัสสะอเนกวิหิตานังปาปะกานังอกุศลานังธัมมานังอุเชตังวัฏามิหายะโคพรหมณปริยายโยเยนะมังปริยาเยนะสัมมาวัฏมาโนวะเทยะอุเชตวาโตสมโนโกตโมติโนจะโค ยังตวังสันทายวัเทสิติ ภวังโคตโมติอาติเควัสสะพรหมนาปริยายโยเยนะมังปริยาเยนะสัมมาวัตมาโนวัเทยเจกุจีสมโนโกตโมติหหันหิพระมนาชิคุชามิกายตุจริเตนะวจีตุจริเตนะมโนตุจริเตนะเนกวิหิตานังปาปกานังอกุศลานังธัมมานังสมาปฏิยาชิโคชามิอายะโคพรหมณปริยายโยเยนะมังปริยาเยนะสัมมาวัฏมาโนวัเทยเจกุจีสมโนโกตโมติโนจะโคยังตวังสันทายวัเทสิติ ภวังโคตโมติอาติกวัสสะพรหมเน อโยเยนะมังปริยาเยสัมมาวัตมาโนวัเทยเวนะหิโกสัมโนโกตโมติหหันหิพรหมณปวิ ยะธัมมังเทเสมิราคาสะโทสัสสะโมหะสะอเนกวิหิตานังปาปกานังอกุศลานังธัมมานะวินยายธรรมังเทเสมิอายังโคพรหมณปริยายโยเยนะมังปริยาเยนะสัมมาวัฏโนตวัเทยเวไนยิโกสมโนโกตโมติโนจะโคยังตวังสนตายวัเทสิติ โคตโมติอาติกเวสพรหมณปริยายโยเยนะมังปริยาเยนะสัมมาวัฏมาโนวัเทยตาปัสสีสมโนโกตโมติตปนิยาหังพรหมณปาปะเกอกุสเลธัมมะวัฏามิกายตุจริตังวจีตุจริตังมโนตุจริตังยาสะโคพรหมณตปนิยปาปะกะอกุศล ธัมมาปหินาอวุชินนานมูลาตาลวัตถุกตาอนวัปกตาอายตุอนุปาทธรรมาธรรมหังตปัสสีติวทามิตถาคตัสสะโคพระมณตปนิยปาปกาอากุศลธรรมะปหินาอุจิตนมูลาตาลวัตถุกตาอนาภาวังกตาอายติงอนุปาทธรรมะอายังโคพรหมณปริยายโยเยนะมังปริยาเยนะสัมมาวัฏมาโนวเทยตปัสสีสมโนโกตโมติโนจะโคยังตวังสันทายวเทสิติ โคตโมติอาติขเวสพรหมณปริยายโยเยนะมังปริยาเยนะสัมมาวัฏมาโนวเทยะอาคัปปะ สมโนโกตโมติยาสตพรหมณอายติกัปปเสยะปุปปวาปินิปติปหินะอุชินนามูลาตลาวัตถุกโตอัต กตาอายติอนุปาทธรรมะธัม อากัปโปติวทามิตถากตัสสะโคพรหมณอายติกัปปเสยะปุณปุวานินิปติหีนะอุชิตนมูลาตาลวัตถุกตาอนาภาวังกตาอายติอนุปาทธรรมะอายังโคพรหมณปริยายโยเยนะมังปริยาเยนะสัมมาวัฏมาโนวเทยังอากาโพสมโนโกตโมติโนจะโคยังตวะสันทายวเทสิ พระมณกุกุติยาอันธานิอัตวะทัสวะทวะทัสวะทานาสุปุติยะสัมมาอธิสยิตานิสัมมาปริเส ติธานิสัมมาปริภาวิธานิโยนุโคเตสังกุกุจัจฉาปกานะปัทมตรังปาทนกสิขายวะโมกตุนตะเกนวะอันตะโกสังปทาเลตวะโสตินาอภินิพพิเชยกินติสุวะสัสนิโยเจต ปะกนิโทวาติเจโทติเส พุทธมาวจนิโยโสหิเนสังเชโทโหติติ อหังพระมณอวิชชากตายปชายอันตภูตายปริยนัตตยอวิชชันตโกสังปทาเลตวะไอโกวะโลเกอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธโสหะพระมณเชโทเสโทโลกัสสะรัตถังโคปนะเมพระมณวิสิอโหสิอสสินะอุปติตาสติอสัมมุทธาปัสสัตโตกายโยอาสารัตโทสมาหิตาจิตตังเอก คะโสโคอหังพระมณวิวิเจวกาเมวิวิจิอาคุสล ยิธัมเมหิสวิตากะสวิชาระวิเวกชังปิติสุขังปัทมชานังอุปสัมปัชวิหาราสิ วิตากวิจารานังวุปสมาอาชัตตังสมุสาธนังเจตโสเอโกทิภาวังอวิตากังอวิจารังสมาธิชังปิติสุขังทุติยังชานะอุปสัมปัชชวิหาสีปิติยะจวิราคะอุเปกขโคจวิหาสิสโตจะสัมปชาโนสุขันจากายเยนะปฏิสังเวเตสิงยังตังอริยาอัจจิขันติอุเปกโคสติมาสุขวิหาริติ อุปสัมปัชชวิหารติสุขัสสะจะปหานาทุกขัสสะจะปหานาปุเพวโสมนัสสะโทมนัสสานังอัตถังขมะอาทุกขมสุขังอุเบกขาสติภาริสุทธิจตุทังชานังอุปสัมปัชชวิหาสิโสเอวังสมาหิเตจิตเตปริสุทเตปริโยธาเตอนังคเนวิกตุปากิเลเสมุตุภูเตกัมมนิเยติเต อเนชา เป นิวาสานุสติญาณายจิตตังอภินินนาเมสิงโสอเนกวิหิตังปุเพนิวาสังอนุสรามิเสยทิทังเอกัมปิชาติทเวปิชาติโยติโสปิชาติโยจตัสโสปิชาติโยปัญจปิชาติโยทัสสปิชาติโยวิสปิชาติโยติงสามปิชาติโยจัตตาลิสามปิชาติโย สัมปิชาติโยจาติสธัมปิชาติสหัสสามปิชาติสตสหัสสามปิอเนเกปิสังวัตตกับเป อเนเกปิวิวัตตกับเป อเนเกปิสังวัตตวิวัตตกับเป อมตะ สิงเอวังนาโมเอวังโกโตเอวังวันโนเอวมาหาโรเอวังสุขทุกขปฏิสังเวติเอวมายุปริยันโตโสตโตจุโตอมุตรังอุปปาติตัตตระปาสิงเอวังนาโมเอวังโกโตเอวังวันโนเอวมาหาโรเอวังสุขทุกขปฏิสังเวติเอวมายุปริยันโตโสตโตจุโตอิตุปตันโนติอิติสาการะสะอุเทสังอเนกวิหิตังปุเปนิวาสังอนุสรามิอายังโคเมพระมนรติยาปตเมยาเมปตมาวิชาอธิกาตัง วิหตาวิชาอัปปนะตโมวิหโตอาโลเก อุป โนยถาตังอัปปมัตถัสสะอาตาปิโนปหิตัสสะวิหารโตอายังโคเมพระมณปัตตมาปินิปิตาอโหสิกุกุจจะชาปะกัสเสวะอันตะโกสัมหาโสเอวังสมาหิเตจิตเตปริสุทเตปริโยธาเตอนังคะเนวิกตุปะกิเลเสโมตุปูเตกัมมนิเยทิเตอเนนัตปัตติตัตตานะจุตุปตายายังเนตังปะปินินนาเมสิงโสติเปนะจักขุนะวิสุทเตนะอติกันตมานุสเกนะสัตเตปัสสามิจวมาเนอุปัชฌมาเนหิเนปณิเตสุวรรณเนทุปันเนสุขเตทุกขเตยถากัมโมปะเกสัตเตปชานามิอิเมวตโพนุจัตตากายทุจริเตนะสมันนาคตาวจีทุจริเตนะสมันนาคตา จริเตนะสมันนาคตาอริยานังอุปวาทกามิจฉาทิฏฐิกามิจฉาทิฏฐิกัมมสมาทานะเตกายัสสะเพทาปรังมรณะอปายะทุกขติงวินิปาตังนิรยังอัปป อิเมวะปนโปเตสัตตากายสุจริเตนะสมันนาคตาวจีสุจริเตนะสมันนาคตามโนสุจริเตนะสมันนาคตาอริยานังอนุภาวตกะสัมมาทิฏฐิกะสัมมาทิฏฐิกัมมสมาทานะเตกายสเพตาปรังมรณาสุขติงสักขังโลกังอุปันนา ติอิติทิเปนะจักขุนะวิสุทเทนะอติกันตมานุสเกนะสัตเตปัสสามิจวมาเนอุปัชฌมาเนหิเนปณิเตสุวันเนตัปปะเนสุกเตทุกขเตยถากัมโมปะเกสัตเตปชานามิอายะโคเมพรหมนรติยามัชฌิเมยาเมทุติยาวิชาอติกตา วิหาราวิชาอุปันนะตโมวิหโตอาโลโกอุปันโนยถาตังอัปปมัตตัสสะอาตาปิโนพหิตัสสะวิหารโตอายังโคเมพรหมณทุติยปินิพพิทาอโหสิกุกุจชาปะกัสเสวะอันตะโกสัมหาโสเอวังสมาหิเตจิตเตปริสุทเตปริโยธาเตอนังคะเนวิกตุปากิเลเสมุตุภูเตกัมมนิเยติเตอนิดัตปัตเตสวหนังชยยานายจิตตังอภินินนาเมสิงโสอิทังทุกขันติยถาภูตังอัปปัญญาสิงอายังทุกขสมุทัยโยติยถาภูตังอัปปัญญาสิงอายังทุกขนิโรโธติยถาภูตังอัปปัญญาสิงอายังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทายถาภูตังอัปปัญญาสิงอิเมอาสวาติยถาภูตังอัปปัญญาสิงอายังอาสวะสมุทัยโยติยถาภูตัง ยาสิอายังอาสวานิโรโธติยถาภูตังอัปปัญญาสิงอายังอาสวานิโรธคามินีปฏิปทาติยถาภูตังอัปปัญญาสิงตัสสะเมเอวะชานะโตเอวะปัสสโตกามะสวาปิจิตตังวิมุตจิตถภวาสวาปิจิตตังวิมุตจิตตอวิชชาสวาปิจิตตังวิมุตจิตตวิมุต